อยู่นางเอกตัวท็อปต่อสัญญารัวๆมิตรภาพและ สิบสี่ ปีแฮนด์มิดแฮนด์มิดรับมั่นคงแต่เหมือนบ้านหลังที่สองเลยก็ว่าได้ต้องบอกว่าเผยเปิดแป๊บเดียวนางเอกนานะที่ได้ต่อสัญญากันต้นสังกัดใหม่แล้วหลังจากที่อยู่ด้วยกันมานานกว่าปี สองพันเก้า แต่ก็มีการต่ออายุครั้งที่สี่ของเธอต้องบอกเลยว่ากล่าวเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมเราจะเห็นได้ต่อสัญญากับนานะตามความไว้วางใจอย่างลึกซึ้งที่เราได้สร้างขึ้นมาในการเคารพและพึกซึ่งกันและกันโดยมาตลอดเวลายาวนานเราจะเห็นในการสนับสนุนของหนูอย่างเต็มที่ในเมื่อให้เรานานะที่สามารถท้าทายในตัวเองอย่างไร้ที่จิตจำกัดและพัฒนาต่อไปในกิจกรรมในการแสดงของเธอเราจะเห็นแฟนคลับและแสดงความรักและความเอาใจใส่ที่ต่อเนื่องนานะ นานะเรื่องมาประวัติปี สองพันเก้า ด้วยซึ่งเกิดที่สองของเรียนด้วยพ่อคุณใน ยูทูป ตั้งแต่นั้นมาแต่เขาก็ได้รับความสนใจจากกิจกรรมอย่างชมชื่นชมเอกลักษณ์และนักศึกษาในการโดดเด่นและก็ยังได้แสดงในยุคตุ๊กตาอีกด้วยเธอนั้นก็ได้รับการและการแสดงคอนซุปตาต่างๆในตุ๊กตาต่างๆในศิลปินนาน่าก็ยังเป็นเคบิวในฐานะนักแสดงละครเรื่องยาที่ดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พิสูจน์จนลักษณะการแสดงในภาคและภายหลังในอีกมากมายอย่างเช่นฆ่ามันในความยุติธรรมนักวิ่งรวมไปถึงในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งจานความผิดพลาดของผู้ชายผลงานอีกเรื่องล่าสุดของเธอที่เพิ่งจบไปที่ได้รับความชื่นชมถล่มทลายก็คือเรื่อง Girl Series ทันทิกลิก